สวัสดีครับ วันนี้น้องไออุ่นกับพี่เจ้าคุณ มาเรียนว่ายน้ำกับคุณครูพี่ไอเดี๋ยวรอน้องไอรินด้วย
น้องไออุ่นกับพี่เจ้าคุณ
ใช่เพราะว่าไออุ่นเป็นเบบีเจ้าคุณแก่กว่าแล้ว <laughs> โอ้ยย้อนแสงอ่ะดำจัง เดี๋ยวรอคุณครูพี่ไอมานะ
วิชาคณิตหนูเรียนเรื่อง
เรียนเรื่องอะไรอ้าวเตรียมความพร้อมไปเลย นี่มาแล้วครับ คนสวย สวัสดีค่ะ
ยืนอีกแล้วเพราะวันนี้เราจะลงแบบเท่ๆลงธรรมดาโลกมันไม่จำ นะ
ล่าเริงเลย
รอบนี้ยืนต่อแถวเรียงหนึ่ง หน้ากระดานเอาพูดไปที่ในกระดานต่อแถวลูก อ่ะ เท่ๆของครูนะครับ อ้าวทั้งหมดใส่แว่นเช็คแว่นเดี๋ยวกูเช็คแว่นก่อน ใส่ก่อนถูกต้อง เดือนหนึ่ง สองสามก้มเอามาแล้วกัน นิ่งๆนิ่งๆที่ยืนให้น้ำลงตกใจตกใจ อ่ะขึ้นมาเลยคุณ ไม่น่ากลัวเลย เก็บลมได้ปิดจมูกได้ปิดปากได้อยู่ในน้ำได้แน่นอนอ้าวสามก้ม ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หายไปแล้ว
ไม่ต้องกลัวยิ่งกลัวยิ่งต้องเจอลูก นะคะ ให้กระโดดรอบก่อน คนไหนเข้าแล้วนะลูกขึ้นมานั่งรอเลย นะครับเดี๋ยวเพื่อนจะได้เข้าไปด้วย ได้บ่อย ขึ้นมาเลยไอรินเร็วๆ ไออุ่นพร้อมหนึ่ง มาจะมือจะ ดึบดึบนู่นดึบดึบนู่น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  ไฟยังตื่นอยู่ อ้าวทั้งหมดวาง ขึ้นมานั่งเลย ดีไหมลูกพร้อมเต็มตัววัน แล้วกลับมาเลย ลงอยู่ลงไม่ต้องกลัว อมลม แล้วก็ฝึกเลยหยอด
ไออุ่นพาตัวเองเก่งแล้ว นี่ชั่วโมงที่ไหนชั่วโมงที่8แล้วไหม
ที่7
ชั่วโมงที่7เริ่มเก่ง ไม่ได้เล่นหลายวันเลยประมาท น้องคุณแหละตีขาไม่ค่อยเก่งรู้สึกว่าไปไม่ค่อยไกลของน้องคุณ แต่ก็มี แต่ว่ามีความกล้า
อ้าวต่อไปไอริน
พร้อมแล้ว มาดูก่อน
อ้าวไออุ่นขึ้นมานั่งเลย อย่าเพิ่งดึงลูกอย่าเพิ่งดึงพี่ลงไม่ได้ ฝึกขึ้นเองฝึกลงเองนะลูกคุณสมบัติการเรียนว่ายน้ำนะลูกถ้าน้องขึ้นลงไม่เป็นเท่ากับน้องก็เล่นน้ำไม่เป็นเหมือนกันลูก อ่ะไอรินพร้อมไว้เวลา10 วินาทีของไอรินคนนู้นนะ one two three go แวบหายไปเลย
ลอยได้ไหมคอยลินนั้นมันชอบไอ้นาน
มันชอบดำน้ำเห็นแต่ตูด
ไปเลยไปเลยไปเลย
เก่งแล้ว
โอเคอ้าวรอบนี้กลับ เดี๋ยวผมจะใช้มือสองข้างหมาว่ายขึ้นไปหนึ่งสองสาม
ชอบเล่นน้ำแว่นก็ไม่ใส่
แต่ก็ไม่ใส่ไม่เอาอะไรสักอย่าง
ใครขึ้นมาก่อนนะ
เอามาไม่ได้ไม่มาไม่มา
อย่าหัวเราะนะผมลงก่อนมา ดึบดึบดึบมา
แล้วมันดำเลยไม่เห็นเหรอ
มาแล้วมาแล้วมีอีกแล้ว
มาแล้ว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 
เฮ้ยมีแขนเดียวถูกแล้ว ไปเร็ว
ถึงแล้ว
อ้าวต่อไป
เอาเจ้าคุณ
คุณรอครูพร้อมไหม
นี่
อ๋อไม่ใส่
พร้อมตั้งเขาจะหลดก่อน
อ่า
ขยับก้นนิดนึง
ลุ้นกันว่าน้องคุณจะทำได้ไหม
ตัวขยับก้นนิดนึงอ้าวพร้อมหนึ่งสองลง มาเลยมองหน้าครูตามมา
เก่งกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ นั่นไงมาเร็วแล้วนั้น เออคิดว่าทำไม่ค่อยได้แล้ว เห็นดูนี่ใส่แว่นไม่เป็น
ขาน้องใช้ขาเอาปล่อยลงบ้างปล่อยลงบ้างปล่อยลงบ้าง ลง
อ๋อนั่นไงมาเร็วแล้วแม่
ไปเลย
เออ
ปล่อยลงด้วยปล่อยลงด้วยต้องลงด้วยแล้ว
โอเคถึงจนได้
ครับ
ไม่ช่วยเลยวันนี้คุณครูให้เด็กทำเอง 100% รอบนี้คุณครูให้พุ่งตัว
ต่อไป การทำจาก เดียว
แล้วก็ไม่ต้องใช้คลิปบอร์ดแล้ว
เอ๊ะ อ่ะขอ
ไออุ่นอะทำได้แต่ว่าขาดความมั่นใจนะ
ตัวตั้งล้อจรวด
จากที่แบบว่าดูเขาอะ
ก่อน ดูซ้อนก่อน โอเควัน ลง โอ้
มาได้น้องแม่นไออุ่นทำได้แล้ว
ได้ครับ
น้ำนี้ลึก2 เมตรใช่ไหมที่เขาบอก
เอาปากลง
2 เมตรสระลึก 2 เมตรความยาว50
แล้วพ่นลมออก
เมตร
หน่อย
เป็นสระไว้กบแล้ว
สระมาตรฐานในการแข่งขันเลย ค่าบริการ15 บาทอ่ะถูกนะพูดถึงนะ ควรเป่าลม
อ้าวเตรียมตัวกลับไปเดี๋ยวจะฝากจรวด
เดี๋ยวตัวกลับย่าดูทำได้ไหมเด็ก
อ่ะมือซ้อน ซ้อน
พอรอบนี้ไม่ได้ไม่มีแรงถีบไงต้องพาตัวเองไปให้ได้
แต่เดี๋ยวพร้อมมาก
จะทำได้ไหม
พร้อมเลยหนึ่งสองสามข้างหน้า
อ๋อคุณครูช่วยผลัก
โอ้อ้าวต่อไป
ส่งแรงคุณครูช่วยส่งแรงให้
เจ้าคุณ
นี่คนน้องนี่คนน้องคนน้อง
เจ้าคุณเช็ดแว่นนะลูกนะระวังน้ำเข้าตานะครับ
เห็นดูใส่แว่นไม่เป็นนี่เรื่องของเรื่องนะ
ไหมถึงเปล่า ถึงไหม
ซื้อใหม่สั่งเป็นแบบของไอรินดีกว่าน้องไม่ต้องจัดทรงนะ
อ่ะพร้อม
ซื้อเพิ่มอีกสักอันก่อน
หนึ่งค่อยๆนั่งก่อนลูกระวังตกระวังตก
แว่น
แว่นตาหลุดน้องดึงสายแว่นได้ถูกไหมลูก
ทำไมมันใส่ต่ำมัน
ดึงจากด้าน นิ่งๆโอเค พร้อมไหมถ้าพร้อม
อ่า
โอเคมันต้องใส่แบบนี้
ใช่มันต้องอันสูงอันหนึ่งไว้อยู่ที่โหนกหัวไง
อ๋อ
ไป
อ๋อ <laughs> นิดเดียวได้นิดเดียว
ต้องกลัวนี่ไงว่า
ประมา
เจ้าคุณ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มาแล้วมาแล้วลูก
ไหน
น้องปล่อยให้ตัวมันไหล นะถ้าไม่ ปล่อยหัวสบาย
อ๋อ
หน้ามาตรงนี้
อ๋ออันนี้ใส่ปอกแกเจ้าคุณนะ
ใส่หมวกแกได้เจ้า
อ๋อ มาได้ไหม
ไปเลย ผ่านอย่าตกใจ
ฟังพี่ไอ้ก่อนตั้งใจฟัง
เอาตั้งใจเรียนลูกตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียนก่อน
คนสวยของครูรอบนี้มาตรงนี้เลย
ไอ้คนนี้อร่อยแม่น้องไอรินสุดยอดกว่าเพื่อนแล้ว
พร้อม โอ้ของคนสวยต้องสุดท้ายต้องเปลี่ยนใหม่ด้วย
ไม่ค่อยฟังครูชอบเล่นในส่วนที่ตัวเองอยากจะเล่น
ไกลกว่าเดิม ไม่มุดน้ำนะลูกนะ ไอรินฟังครูก่อนไม่ลงไปกระดิกใต้น้ำโอเคเปล่าน้องลงมาปุ๊บมาแค่ถึงน้ำพอนะลูกพร้อมวัน
ไปแล้วนางเงือกน้อย นี่
โอ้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 
โอ้
โอ้
ไม่ตีขาเลย
โอ้ตกใจ
นั้นใส่แว่นแหวนลินเห็นไหมน้องไอรินใส่ครั้งเดียวก็คือจบไปเลยไม่ต้องจัดแว่นอยู่
โอเคเดี๋ยวสั่ง
ครับขาลูกนะ
สั่งเพิ่ม
ลูกหนึ่งสองสามไป
แล้วก็ค่อยถามพี่ไอดูว่าเขาถนัดไหมอันนั้น
แหมเจ้าคุณดูพี่ดิเห็นไหมไอ้ดูน้อง เห็นไหม
ใส่ง่าย
ไม่ตกใจถ้าเจ้าคุณแก้ตัวอีกรอบ
แค่ก็จัดผมอย่าให้ผมมาอยู่ในยางอะนะ
พร้อมเลยนะลูก เจ้าคุณปล่อยตัวเลยลูก
อ๋อ
แต่สิ่งที่เจ้าคุณต้องทำคืออะไรรู้ไหมนี่เหยียบลมไม่ได้ ห้ามปล่อยลมโอเคไหมครับ ถ้าเจ้าคุณเหยียบลมได้นะเจ้าคุณอยู่ในน้ำได้เป็นวันๆเลยลูกโอเคเปล่า พร้อมตั้งเท้าอยู่ให้ตรงก่อนนี่นั่งให้ตรงกูก่อน นั่งให้ตรงกูก่อนโอเค พร้อม
เอาแก้ตัวใหม่
ให้กูไปด้วยครับ
สู้ๆนะ
one two three four ตามมองกูนะลูกมาเลยปึ๊บ โอ
ได้แล้วรอบนี้
้
ถึงแล้ว กลัวไงเขากลัวนะหลักๆอ่ะ
ประมาณ
พร้อมอย่างเดียวหนึ่งสองสามโก้ข้างหน้าไป
เออ
รอบแล้วอ่ะขึ้นมานั่งเลย
<laughs> สงสารจัง
เก็บตัวให้ลูกไม่ต้องกลัวไม่ไหวกูใส่ให้1 2 3ก้มหน้า ก้มหน้ามาครับ1 2 3 4ก้มหน้ามาลง1 2 3 4โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เริ่มเก่งขึ้นแล้ว
ไอริน ไอริน มานี่เลยมาเดี๋ยวกูใส่ให้ก็ได้ลูก มาว่าไง อยากให้น้องเป่านะ
คุณครูให้ทำท่าจรวดกับท่าลูกหมาตกน้ำ
ลมหมดยกหน้าด้วย โอเคไหมลูกพร้อม 1 2 3มา
ไออุ่นเริ่ม
ใช้มือด้วยใช้มือด้วยมือแขน แล้วลูกหมาตกน้ำได้แค่จรวดทำไม อ้าวมาเอง ได้ไหม ได้อ้าวเตรียมตัว เก็บลมก้มหน้า ก้มหน้าลงไป ปึ๊บ เงา อ่ะต่อไปเจ้าคุณให้น้องก่อนเลย เจ้าคุณใส่แว่นลูก รอบนี้เจ้าคุณมาเกาะอุปกรณ์ครูตรงนี้ รับลูกมาตรงน้ำ เตะขาด้วยโอเคไหมลูก ไม่ตกใจนะ น้องทำได้ลูกน้องทำได้ น้องอย่าเครียด อ่ะสู้ให้กำลังใจอ่ะน้องแค่นี้พอ ลงมาผม หายใจลึก
ลุ้นกันว่าเจ้าคุณจะทำได้ไหม
ไม่หายใจแบบนี้ แบบนี้ไม่หายใจแบบนี้ลูกนะครับ อมลมครั้งเดียวลมหมดก็หายใจครั้งเดียวใช่ไหมครับ น้ำหายใจแบบนี้นะ1 2 3 4 เป็นทาง จนกว่าลมเราจะหมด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 แล้วก็ทำยังไงต่อ จะพูดหายใจแล้ว นะเดี๋ยวนะลูกนะอ้าวพร้อมจะพูด มาตรงนี้นะลูก วัน ลงคนเดียวเลยใช้มือด้วย ใช้มือด้วย โอเคใช้ได้อ้าวจะพูดอย่าตกใจอมลมครั้งเดียว1 2 3 4 ไป โอเค อ่ะพร้อมมองหน้า เดี๋ยว ก่อนอ่ะ เจ้าคุณลูก เจ้าคุณมองหน้าครู วัน ลงมาเลย อ่ะช้าๆติดจักรแล้อ้าวลอยตัวไหม อย่าปล่อยมือ ใส่ให้แล้ว หน้ามาเดี๋ยวคุณช่วยดึงน้ำให้ ลงมา อ่ะจับนี่ 2 3 หน้ามา ลมลงมา ปึ๊บมา1 2 3 4ช้าลูกอ้าว แบมือลูกแบมือแบมือ แบมือ แบมือครับอ่ะทำน้ำไป ลง ผลักไปเลยผลักแรงๆเลยโอ้โอ้โอ้ดึงไปเลยดึงน้ำไป
จบแล้วตอนนี้เรียนหมดชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเด็กๆส่งไปเล่นต่อ
ต้องเบาๆแอนตัวอมลมถูกต้องเห็นไหม น้องลองทำดูดิเดี๋ยวกูจับให้เบาๆ
นี่บอกพี่ไอ
น้องอย่าถีบน้ำลูกน้องอย่าถีบน้ำอมลม
ไปแล้วไปแล้ว
อ่ะไปทางนู้นเลยเดี๋ยวกูพาไปส่งเจ้าคุณเดี๋ยวกูพาไปส่งเจ้าคุณไปเรื่อยๆอมลม
ไปดูเจ้าคุณเล่นเสร็จแล้ว
เบาๆยื่นมือไป
พอมีปลอกแขนก็สบายเลย
หาพี่ปั๊มเลยครับไปเดี๋ยวกูตามไปละ อมลมเดี๋ยวกูไปส่งน้องก่อน ตะกุยน้ำยกแขนตัวขึ้นมาอมลมให้เร็ว ยื่นมือยาวๆ
มันรู้สึกปลอดภัยเลยพอตัวเองลอยได้ ต้องไปสั่งต้องเอาเครื่องเจ้าคุณเพราะไม่ได้ย้าย Shopee มาเครื่องนี้ ตีขาใช้มือแกวกด้วยเหมือนพี่ไอ้บอก ใช้มือพายเรือมาด้วยใช่ครับ
แต่ว่าเราคุณแต่ว่าอันนี้เราคุณขอแม่ทำไมแม่ไม่ลง
อ๋อ
ถึงแล้วเร็วพี่ไอ้มาส่ง
อ๋อโอเคเอาตามใจน้องคุณเลยที่น้องคุณพาตัวเองได้
สี่ ยกหน้าอมลม
นู่นพี่ไอ้มาส่งแล้วพี่ไอ้มาส่งพี่ไอ้แล้ว
ไป
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ไม่ไหว ขอให้เล่นแล้วไหว
<laughs> ให้เรียนแล้วไม่ไหว <laughs> ของพี่ไอ้ไม่มีอุปกรณ์ไปยืมหลังเต่าพี่ไอ้สักอัน
แล้วพี่ไอให้เหรอ
ถามดูว่าหลังเต่านี้มีคนใช้ไหมคะขอยืมสักหนึ่งอัน
ไม่ต้องเอาอ่ะ
เพราะว่ามันวางอยู่ตั้ง3 อันอยู่ไม่ได้ใช้
ต้องเอาตั้ง3 อันดิมีแค่2
อะไรนะมีว่างอยู่2 อันตอนนี้เพราะพี่ไอ้สอนอยู่แค่คนเดียวเองชั่วโมงนี้ บอกพี่ไอ้ขาหลังเต่านี้มีคนใช้ไหมคะขอยืมหน่อย
พี่ไอ บิว ต้องไปหากับพี่
ไม่ต้องไม่ต้อง ป้าเห็นคิดว่ามีคนเดียว เขาเรียนอยู่3 คนอยู่ สนุกไหมตอนเรียนทำไมไม่ตั้งใจแบบนี้ พอให้เล่นแล้วเล่นจังอ๋อนู้นมันจะขึ้นนู้นเห็นดูจัง
แล้วมันน้องจะขึ้นตั้งนานแล้วแต่น้องขึ้นไม่ได้
น้องอินเนอร์วันนี้มีน้องอินเนอร์มาอยู่ในคลิปของเจ้าคุณด้วย
อะไรนะ บุมบุมป๊าป๊าบิวใส่ชื่อช่องหนูไปด้วยสีหลังคลิปหลังท้ายคลิป
ได้ ชื่อช่องว่าอะไรแล้ว
ไออุ่นสวยหรือเปล่า
โอเคเดี๋ยวค่อยใส่
ไม่รู้จำไม่ได้
ให้ ได้เลย
น้องจะตายแล้ว
เอาลากแขนน้องมาลากแขนน้องมาเอาพอบอกว่าตายมันนอนหงายท้องเลย
โอ้ย รักขา
<laughs> พอบอกว่าน้องจะตายมันนอนหงายท้องเลยพี่
หัวเราะ
ครับ นั่นไงเดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้ว
รอบนี้ให้น้องใส่ไปก่อนนะปลอกแขนนะพี่นะ เดี๋ยวรอบหน้าเราสั่งของน้องไอรินกับอินเนอร์แล้วทีนี้ได้มีครบเลย4 ชิ้น ได้เล่นกันได้หลอยเลย
แล้วคนดิ้นนะปะ
เอาตีขาล่ะตีขาข้ามฟากล่ะไปซ้อมล่ะเหมือนที่พี่ไอ้สอน
แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ไง ข้ามมา ข้ามมาน้ำเลย
ได้ท่าไหนก็ได้
แล้วคุณขอแค่ตีขาอย่างเดียว แค่ตีขาอย่างเดียวนะ
เอาพาน้องกลับมาหน่อย
อินเนอร์กลายเป็นผู้ชายแล้ว
น้องอยู่ตรงนี้เอาพี่คุณไปไหนเนี่ย เอาอินเนอร์มาเร็วอินเนอร์มานี่เร็วอินเนอร์มานี่เร็ว
แล้ว
เอาตีกลับมาพอขากลับพาน้องอินเนอร์กลับมาด้วย
แต่ยาต้าหายไปไหนแล้วอ๋อดูไงอินเนอร์ หยุดรอก่อน ช่วยอินเนอร์แล้ว
น้องอินเนอร์กินน้ำแล้ว
อินเนอร์กลายเป็นผู้ชายแล้ว ก็ว่ายน้ำมาเนี่ย โอเคจะแม่ดูมา เอามือมา ใส่มือ มาแล้ว
เขาพยายามทำตามที่ครูสอนนั่นนะ
ไออินเนอร์มาแล้ว
พยายามทำตามที่ครูสอน
อาบิวลงไออินเนอร์มาแล้ว
มาเลย
หนูอยากลองแต่ว่าไม่มีคนอยู่ด้วย
ไม่นี่หนูทำขอบสระนี้ ก็มีป้ากับมีน้าเมย์ทำขอบสระนี้ทำได้
เร็ว เริ่มกระโดดตรงไหน หนึ่ง
เจ้าคุณไม่ต้องจับน้องแต่น้องลงเอง
สอง
จึ้งเจ้าคุณด้วยจึ้ง
เมื่อกี้ เห็นอินเนอร์กระโดดไหม
กระโดดนี่นะกระโดด เจ้าคุณมาอยู่ใกล้ๆพี่ไอล่ะให้พี่ไอฝึกล่ะ
เอา
พี่ไอเขาไม่มีตัวช่วยไงครับเจ้าคุณก็ต้องเป็นบอดี้การ์ดให้พี่สาวด้วย เอาแข่งกับไอรินลาว พี่ไอหายเหนื่อยยัง
เหนื่อยยัง
นู่นน้อยลินไปแล้วน้อยลินไปแล้ว
ไหม อีกไหม ฮะ
ตอนนี้เป็นการแข่งขันศึกสายเลือดนะครับ มีข้างบนเป็นน้อยลินด้วยโอเคครับกระโดดลงมาเลย one two three ว้าย <laughs> ดังตุ๊บเลยอ่ะเมื่อกี้น่าจะเจ็บท้องนะว่าเสียงนั้น
ให้ถึงกับป๊าบิวเหรอ
เอาถึงมาป๋าก่อนก็ได้ เอาเจ้าคุณเร่ง speed มา ไอพี่ไอ้ขี้โกงพี่ไอจับขอบสระ เอาใหม่หยุดเอาหยุด stop ไปนู้นดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะไปขอบเส้นน้ำเงินดีกว่านะ
แป๊บเดียวรอก่อน
เอารอเจ้าคุณมาที่จุดสตาร์ทก่อน เอาเว้นช่องว่างพี่ไอถอยมาอีก
เอาไอรีน
ไอลินหยุด stop ก่อนเดี๋ยวเขาจะไปฝั่งนู้นกัน
โอเค
เว้นช่องว่างหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวตัวมันเบียดกัน โอเคเอามาเว้นช่องว่างก่อน
อย่าเพิ่ง เพื่อห้ามปล่อยลม
อาเจ้าคุณขยับมาทางนี้ให้อยู่ห่างๆกันหน่อยนะครับ ให้นักกีฬาอยู่ห่างๆกันนะครับอย่าเพิ่งไปครับ
เจ้าคุณ
กรรมการยังไม่ส่งเสียงครับ เอาหันหลัง เอามองไปที่เส้นชัยครับ เดี๋ยวพอป้า1 2 3แล้วก็ถีบตัวนะเอากำลังจะนับแล้ว1 2 3เอาไปเลย ไอรินที่1ไอรินที่2เจ้าคุณที่3โอ้ที่3กับที่2ห่างกันแป๊บเดียวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาไอริน เอาไม่เป็นไรถ้ามาแล้วมาเลย เอารีบมาก่อนเลย
มาก่อนทุกคนน่ะ
เอาไม่เป็นไรเอามาเอาไอรินพักเหนื่อยก่อนหายใจก่อนหายใจลึกๆ
ตัวหนูที่หนึ่งอีกแล้ว
น้องไอรินเข้าที่1ครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้ เร่ง speed อยู่ครับโอ้โหสูสีมากครับ
สอง
โอ้โหที่2กับที่3ห่างกันแค่นิดเดียวครับโอเค สุดยอดไปเลย
อยากเล่นต่อ
โอเคงั้นให้เด็กๆเล่นก่อนแต่ว่า bye bye ปิดคลิปให้ป๊าป๊าก่อน
ได้
สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะไปค่ะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า
bye bye สวยๆ ครับผม bye bye ครับ
นี่น้ำต่อนะ
ครับผม
ไม่แข่งแล้ว เอาคุณไม่แข่งคุณไม่ต้องเล่น
ถ้านั้น
มา1 2 3ไอ้นี่ชนะอีกแล้ว